ตะก้อนเนาะ
นี่คือการทำเขาเรียกอย่างนะ
ข้าวจี่ปาเต้
ข้าวจี่ปาเต้เจ้าใส่อย่างแน่ตับบดบ่ ตับบดแล้วก็อันนั้นหมูยอเนาะ อันนั้นหมูยอ
เอาชิ้นใหม่ให้ได้ค่ะนี่
ใส่นี่จักบาทเนี่ยเลย จักลุจักเอกีบ แล้วก็ใส่ซอสใส่ซอสนี่เนาะซอสพริก น้ำซอสอืม โอ้ยกรอบขนาด กรอบดังกรอบกรอบกรอบเลย อืม